นะเพราะว่า
โคจรมาได้กินเหล้านี่แหละเอาพูดพูดตรงๆเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวแม่อี แต่กรอบเสียงเสียงเสียงกรอบดังกวบเลยเมื่อกี้นี้ ผ่านดราม่าผ่านอะไรมาเยอะนะเยอะพี่รับมือกับมันยังไง
ใช่ครับ วันหนึ่งคนไม่ดูก็เลิกก็แค่นั้นเลย
อืม
ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำรพีภัทร Channel
ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำรพีภัทร Channel โอ้โหวันนี้นะฮะเราก็เปิดกันอยู่ที่ทุ่งฟาร์มน้ำรพีภัทรเหมือนเดิม
ครับผมวันนี้คือได้เขาเรียกว่าอาคันตุกะแขกมาเยือน
แขกคนนี้นี่บอกได้เลยว่าในคอมเมนต์เราทุก
โพกหัวโพกโพกหัวไหมโพกหัวไหม
ทุกเทปไม่ใช่แขกอิสลามอย่างนั้นแต่ว่าในคอมเมนต์ของเราทุกแทบแทบจะทุกคลิปเลยผมบอกได้เลยว่าเขาต้องการ
อ๋อไม่ได้โพก
request คนนี้มาก
คือเขาบอกว่าพี่คนนี้เนี่ยนะมันเหมือนดูดูสองช่องนี้แล้วเหมือนแบบทำไมเขาเขาโคกันหรือเปล่าหรือเขา
ครับ เออ
ทำไมมันไปในทิศทางเดียวกัน
อ่า
แต่บอกว่าจริงๆแล้วคือเราไม่ได้แยกย้ายกันทำนะแยกย้ายกันทำ
อ่าใช่ใช่ทำ
คือผมเองเนี่ยเข้ามาอยู่ในวงการตั้งนานแล้ว
ครับ อ่า
แต่ผมเนี่ยไม่เคยร่วมงานกับพี่ชายคนนี้เลยวันนี้แหละจะเป็นวันแรกนะครับที่ผมจะได้เจอกับพี่ชายผมคนนี้ผมเองเป็น
ครับ ครับผม
เอฟ ซี คอยดูติดตามงานของแกเสพงานเสพสิ่ง
เหมือน เหมือนกันเหมือนกัน
แต่วันเนี้ย
ครับ
มันคือการโคจรมาเจอครั้งแรกเราน่าจะเป็นแบบว่าอาจี
มาฟิวชั่นกันสักนิดนึง
เออมาฟิวชั่นกันสักนิดหนึ่งนะครับจะเป็นใคร
ครับ อืม
ไปดูกันเลยพี่ชายผมมาถึงแล้ว
ถูกใจแน่นอน
อ่า
อ่าไป นี่นะครับ
และพี่ชายที่เราพูดถึงก็คือดีเจภ
ครับ โอ
สวัสดีครับพี่ดัง
ูมิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
้สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่แจ๊คสวัสดีครับ
ครับ
ภูมิครับโอ้โห
ผม
ตามคำเรียกร้องสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ของทั้งสองช่อง
อ่า
ใช่
วันนี้ได้เจอกัน
ยินดีมากยินดีมากมันหลายปีนะครับที่
ครับครับ
เอฟ ซี คือเขาวินวอนมา
อ่ามาถ้างั้นอ่
เอา
ให้เราได้มาได้เจอกันนะเพราะว่า
า
โคจรมาได้กินเหล้านี่แหละเอาพูดพูดตรงๆเลย
<laughs> เออ
เขาว่าเคมีอ่ะเคมีมันมันใกล้เคียงกันแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ครับ
mood and tone ทุกอย่างมันใกล้เคียงกันแล้วก็ character แต่ละคนใกล้เคียงกัน
ครับ
มันคือแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าติดดินบ้านๆแล้วก็เป็นคนคนขี้เมาขี้เหี้ยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ครับ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตสัมผัสกับการเกษตรคือ
ของพี่ภูมิเนี่ยเขาจะเป็นในในเรื่องของแบบว่าตกปลาอะไรเงี้ยนะเขามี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 
ใช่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 
วาไรตี้หลากหลายนะของพี่ภูมิเองก็ชอบหลายอย่างแต่ที่เห็นได้ชัดเลยแล้วก็สัมผัสใจคนก็คือว่าการไปทำทำไร่
วิถี วาไรตี้หลากหลายอืม
เก็บพักดี
ไร่จิตภักดีพี่ภูมิเนี่ยจากคนที่อยู่คนเมือง
คนเมืองแท้ๆเลย
แล้วไปอยู่ที่ไร่จิตภักดีมีความรู้สึกไงบ้างพี่
ครับ
มันปล่อยวางมันเบานะในเมืองเนี่ยคือเราโตมาในเมืองแล้วก็ไปอย่าเมานิดนึงนะ
ครับ
วิถีคนเมืองอะเนาะเออวิถีคนเมือง
อ่า
วิถีคนเมืองเนี่ยพี่ว่ามันมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดีแต่พี่คิดว่ามันขาดความอบอุ่นตัวใครตัวมันคำว่า independent เนี่ยคือสิ่งที่ฝรั่งเขานำเสนอตลอดคือทุกคนต้องยืนด้วยตัวเองแต่พี่ไม่เชื่อเรื่องนั้นถ้าเกิดอยู่ในเมืองทุกคนเฮ้ยต้องมีเงินต้องพยายามผลักดันตัวเองพยายามแข็งแกร่งด้วยตัวเองแต่พี่เชื่อในสังคมนิยมเราอยู่ในคอนโดคอนโดนึงเนี่ยมีเพื่อนบ้านอยู่ในคอนโดพันสองพันคนไม่รู้จักใครสักคนเลย
ครับ อืม ครับ อืม
อ่า
เออ
แต่พอเราไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยคือ
ครับ
เดินผ่านทุกบ้านเขาจะเอ้ยมากินข้าวกินข้าวเด้อ
อ่า เออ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 
เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันอบอุ่นจังมันน่ารักจังเลยแล้วก็เราก็เลยหลงรักกับเสน่ห์ของความที่มันเป็น
อืม ครับอืม
บ้านบ้าน
บ้านบ้านติดดินอบอุ่น
อืม
คือเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเอื้อ
ใช่
ครับ
อาทรซึ่งกันและกันแล้วก็
ครับใช่ใช่
ครับ
คือผ่านไปที่ไหนบางทีคนนี้มีปลาคนนี้เอาปลา
ครับ
อ่า
มาคนนี้
อ่า
ถูกต้อง
มีไก่คนนี้เอาไก่มาคนนี้หุงข้าวเหนียวมาแจมกับเขามันเป็นสังคมที่น่าอยู่แล้ววันนี้ที่ผมพามาเนี่ย
อ่า
ครับ
ผมอยากจะให้ไม่รู้ว่าพี่ภูมิอาจจะเคยได้กินบ้างแล้วนะอาหารนะ
คือ แขกรับเชิญแทบจะทุกคนเลยที่มาที่ฟาร์มนี้ signature ก็คือไก่ของน้ำรพีภัทรครับ
อันนี้คือตัวที่ตีแล้วแพ้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่อันนี้คือไก่ที่เขาสุขภาพแบบอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่
อ๋อ
เขาไม่สามารถไปเป็นไก่ชนได้เกียรติ
า วันนี้มีต้มไก่บ้าน
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ต้มต้มไก่บ้าน
ครับผม
สำเนียงมาจากไหนครับน่าจะจบมาจากบอสตันใช่ไหม
โอ้จบ จบไปอีสานนี่แหละพี่แล้วก็มีผัดเผ็ดแล้วก็นี่เห่าดงเนื้อ
โอ้ อยากลองอยากลองเห่าดงเนื้อ
ชื่อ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 น่าสนใจนะ
ชื่อน่าสนใจ
งูแน่นอนงูแน่นอนอยากอยากอยากลองไม่เคยกินเลย
เห่าดงอันแรกอยากให้อยากให้ชิม
อ่า ต้มไก่บ้าน
ต้มไก่บ้านจากฟาร์มน้ำรพีภัทร
ครับผม
อื
เป็นไงไก่ไก่นะแล้วพี่พัดอร่อยไหมพี่
ม
ตัวหลายพันนะพี่ไม่แพ้แซลมอนนะพี่นะอ่าราคาเนี่ยราคาในท้องตลาดเนี่ย
เหรอ โอ้นี่เหมือนสเต็ก
ตัว
เอ ไฟ เลยนะตัวอะไรมัน
โอ้โห
มันมันต้องมีดำดำ
มันแตกต่างจากเนื้อไก่ฟาร์มเยอะมาก
เนื้อไก่ตามตลาดนะนะ
อ่า
ใช่ครับมันจะมีความ
คือเนื้อมันเนี่ยดูให้ดูให้ดูเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบไม่ได้มีเนื้อดำๆของเขาเนี่ยแต่พวกเนี้ยมันจะเป็นโปรตีนที่มันจะ
อ่า ครับ ไขมันจะน้อย
ไขไขมันมันจะน้อยมันจะเป็
ใช่
ครับ
นโปรตีนแบบล้วนๆน่ะนะ
อ่าครับ
มันจะหนึบๆหน่อยสู้ฟันนิดๆนะครับ
โอ้โหซดน้ำตามปั๊บ
เหมาะสำหรับการที่เรานั่งดื่ม
โอ้โห
กับเครื่องดื่มของเราเย็นๆ
อืม
มันคือกับแก้มที่ perfect
ครับที่นี่ไม่มีกับข้าว
อืม
มีแต่
นี่แต่
มีแต่กับแก้ม
นี่แต่กับแก้ม
ที่นี่ไม่มีใครมาแขกรับแขกรับเชิญที่มาทุกคนนี่ที่นี่ต้องเจอกับแก้ม
ถูกใจถูกใจ
นี่พี่ชอบแล้วยังไม่พอ
ใช่ครับรสชาติจัดจ้านมากและไก่คือแบบว่ามันได้เคี้ยว
ลองดู ครับ
อืม
อืม
ถ้าเป็นไก่ฟาร์มบางทีมันยุ่ยยุ่ยเหลวๆหน่อย
มันมันนิ่มเกินไป
ตอนนี้ก็เป็นเขยอีสานอยู่
อ่
อ่า
ใช่เขยอีสานแขกมานี่คือใครเอาต้มไก่กินนี่คือ
าไก่อีสาน
the best แล้วก็ต้องขอบคุณนะ
The best เลย
ใช่ใช่ใช่โอ
โอ้นะโอ้
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณค้รับโอ
เป็นแขก
ครับนี่สุด
แขก
้
ยอด
วี ไอ พี แขก วี ไอพี
โอ
วี ไอ พี
้
เฮา
เห่าดง
เฮาดง
เล่าให้ฟังนิดนึง
อ่ะ
สมัยก่อนผมเคยไปออกอีเวนต์ผมไปติดป้ายทำเห่าดงวินมอเตอร์ไซค์มาเต็มเลยพี่มาซื้อคนละถุงคนละถุงคนละถุงผมขายห้าสิบบาท
อู้ขายดีขายดีขายโอ้ขายดี
ขายดีขายดีผ่านไปสามสิบนาทีมันวินมอเตอร์ไซค์มาทั้งวินเลย
อืม อ่ะ
อ่า
มายืนล้อมร้านผม
มาขอมาขอซื้อเพิ่ม
ซื้อต่อ
มายืนชี้หน้าด่าเอ้ยมันก็ลาบลาบธรรมดานี่แหละมันจะมาหลอกเห่าเราก็บอกแล้วนี่เห่าดงหมูเขาคิดว่าเป็นงูเห่า
เอา เออ อ๋อคิดเป็นงู
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่ไม่ใช่ลองดูลองดูอันนี้
นี่ขยับเข้ามา
อันนี้เกิดมาไม่เคยเหมือนกันครับ
ครับลองดู
ดูแล้วจะเป็นแบบเนื้อสไลด์บางๆ
สไลด์บางๆครับ
อ่าเนื้อสไลด์บางๆครับ
แต่ที่ชอบมากคือนี่ครับ นี่คืออะไร
เครื่องเครื่องเคียงเครื่องเคียง
มีใบกะเพรา
อืม
อ่าแล้วก็มีขึ้นช่ายมีต้นหอม
อืม
ครับผมจะเป็นเครื่องเคียงตัวนี้เราจะจัดจ้านเลย
อืม
อ่า
ไม่เคยกินไม่เคยกิน
อ่าลองลองลองชิมดูครับ
ขออนุญาตนะครับผม
ครับ
ปั๊บ อืม
อืม
มันก็คือกับแก้มชั้นดีอย่างหนึ่ง
ให้ให้ให้สิบเต็มสิบจริง
โอ้โห
สิบกะโหลก
ๆสิบเต็มสิบ
อันนี้สิบกะโหลก
โอ
อีหลี
้ ครับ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 
คือมันแบบรสชาติจัดจ้านมากเนื้อเนี่ยมันสไลด์บางมันไม่ได้เหนียวเกินไปแล้วก็
อืม
มีผักให้ความสดชื่นในปาก
ครับ
อ่ะ
โอ้
ครับ คือจริงๆอ่ะพวกเราอ่ะเป็น เอฟ ซี เอฟซี
พี่ภูมิ
โอ้
พี่ภูมิตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแต่ไรก่อน
โห
อืม
ที่จะเป็นช่อง YouTube ด้วย
ที่ คือพี่ภูมิเนี่ยจะรู้จักกันในนามดีเจภูมิ
ดีเจดี
ครับ
อ่าใน
เจครับ
part ของดีเจเนี่ยเราก็ได้ฟังกันแหละ แต่ใน part ที่ผมติดตามพี่จริงๆเลยนะผมกับน้ำนะคุยกันเนี่ยนะ
ครับ
ติดตามพี่จริงๆเลย ชูรักชูรส้
โอ แสดงว่าน่าจะมีปัญหาทางเพศบ่อย
เออ <laughs> นอนดูแล้วโอ้โห
เนาะ
ขึ้นมีขึ้นเหมือนกันนะ เหมือนเหมือนมีคนมาเล่าอะไรให้ฟังทำมากี่ปีพี่ตอนนั้น
อารมณ์เหรอ ชูแล้วชูแล้วตอนนี้น่าจะมีสักสิบห้าปีนะ
สิบห้าปี
ณตอนนี้ยังมีอยู่ไหมไม่มีแล้วเนาะ
ยังมีอยู่ยัง
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่เหรอ
มีอยู่ใช่ครับยังมีอยู่
แต่พี่ภูมิทำไปถึงกี่ปีพี่
รายการน่าจะมียี่สิบกว่าปีแล้ว
ครับ
อืม
แต่ว่าตัวพี่ทำมาประมาณสักสิบห้าปี
โอ้โห
แต่มันจะช่วงที่โควิดนะครับเรา
อืม
ครับ
ไปเข้าไปถ่ายโรงเรียนไม่ได้
อืม
อืม
แต่ก็รายการยังมีแต่มันก็จะเป็นภาพวนไปวนมาหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจุดเปลี่ยนมาเปลี่ยนตอนช่วงโควิด
ใช่
อ๋อ
แต่รายการนี้ให้ความรู้นะ
อืม
ให้ความรู้สำหรับคนหลังเร็วอะครับสำหรับคนที่หลังเร็ว
ปรึก ปรึกษาแน่
เออทำทำให้คนหลังเร็วเนี่ย มันก็มีวิธีการก็คือให้เอาจิตไป concentrate ที่อื่น
ถูกต้องครับ
ครับ
แยกไม่
ใช่
เออ
ได้อะไม่ไม่ไหวแล้วอ้วยอมตายอ้วยอมตายไง
เออ
ยอมปล่อยเลยอะ
อ้วยอมตาย
และสิบห้าปีที่พี่ทำ
ครับ
รายรายการชูรักชูรสมาเนี่ย
อือ
เคสไหนที่พี่รู้สึกว่า เฮ้ย แม่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยว่ะ
คือเคสมันน่าสนใจมาก
อืม
ครับ
หลายๆเรื่องอันนี้เมาหน่อยนะแต่
ครับครับ
ครับได้ได้ได้
ครับ
เล่าเลย
ได้ได้ได้ไล่ไปเลยเล่าเลย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่เขาต้องการ เอฟ ซี ต้องการจุดนี้
ใช่
คือโรคที่มันเป็นโรคทางกายเนี่ยมันแก้ไขง่าย
ครับ อืม
อือฮึ
แต่โรคที่มันโรคทางใจเนี่ยมันแก้ไขยาก
อือฮึ อือฮึ
อืม
ก็จะมีเคสที่แบบว่าโอเคผัวเมียกันรักกันอยู่
ครับ
ครับ
เมียเนี่ยไปจับได้ว่าผัวเนี่ยมีเมียน้อย
อืม
อืม
ก็เลยเลิกกับผัวสุดท้ายแล้วผัวเนี่ยไปแต่งงานกับเมียน้อยแล้วเมียหลวงเนี่ยสักพักหนึ่งลืมผัวไม่ได้
อ่ะ
อืม
ยอมกลับไปเป็นเมียน้อยใหม่
ต้อง
เฮ้ย
เอ
กลับไปชิงรถเก่าเงี้ยเหรอ
ออะไรเงี้ย
เป็นวัฏจักรเลย
ก็เลยบอกว่าใจเย็นๆค่อยๆ
อืม เออ
อ่า
คิดค่อยๆไตร่ตรองนะครับผม
อ่าเอออันนี้
อืมน่าเชื่อ
อันนี้อันนี้ถือว่าเป็น เป็นเค้กที่ว้าวเหมือนกันนะ
เออ
หมดแก้วแม่งดีกว่า
เออครับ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 
อืมจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่ารายการที่พี่ทำเป็น
แทรกได้เลย เติมได้เลย
เป็นพิธีกรเนี่ยคือมันให้ความรู้ตั้งแต่คือปัญหาครอบครัวด้วยแล้วว่าให้ความรู้ไปถึงน้องๆนักเรียนที่ต้องเข้าไปทำกิจกรรมในโรงเรียนด้วย
เออ เราเลย อืม
ใช่ครับ
อืม
ตั้งแต่ทำตลอดระยะเวลาสิบห้าปีที่ผ่านมา
ครับ
อืม
มีความแตกต่างกันไปไหมยุคสมัยมันแตกต่างกันไปเยอะไหม
ตอนนี้คือมันเปลี่ยนไปเยอะมากนะ
ครับ
ครับพี่
เอาจริงนะคือมันเป็นเรื่องที่สังคมก่อนหน้านี้คือไม่เคยพูดถึง
อ่า
อือฮึ
แต่ว่ามันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าเรื่องเซ็กเนี่ย
อือฮึ
ครับ
มันไม่ได้แตกต่างจากการที่บอกเฮ้ย
กินข้าว
พี่น้ำเออใช่จริงๆ
<laughs> มันคือ
อ่า
พี่น้ำชอบกินรสชาติยังไงชอบกินเปรี้ยวชอบกินเผ็ดชอบกินแซ่บยังไง
การกิน ใช่ใช่กิน อืม
มันคือชีวิตประจำวัน
เออ เราดันแบบว่าฉันเป็นผู้หญิงฉันไม่ควรพูดเรื่องนี้เฮ้ย
อือฮึ
อืม
ผู้ชายไม่ควรจะเกริ่นเรื่องนี้
ครับ
แต่จริงๆแล้วคือเราควรจะคุยกันให้เยอะสุดครับ
ครับ
อือฮึ
ผู้หญิงผู้ชายเนี่ยคือควรจะสื่อสาร
ใช่
การสื่อสารนี่คือสำคัญมากๆเลย
อืม ครับ
ใช่
ยิ่งสื่อสารยิ่งเข้าใจกันมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเรื่อง
ครับผม
ไอ้คู่แฟนฟิ่งครอบครัวนะยิ่งเป็นครอบครัวยิ่งเป็น
เซ็กเนี่ย เอ อ
อืมอืม
ครอบครัวนะเพราะว่าครอบครัวเนี่ยมันเป็นสถาบันที่บางทีคนแต่งงานกันแล้วมี
ครับ
ครับ
ครอบครัวแล้วเรื่องพวกเนี้ยผมว่ามันต้องคุยกัน
อืม
คุยให้เยอะที่สุดครับ
อืม
ต้องคุยต้องคุย
โอ
อืม
แล้วก็ก่อนจะคุยถึงเรื่องอื่นต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ
อ่ะเมนูต่อไปเนี่ยผม
เอ้ย
ก่อนที่จะก่อนจะไปคุยเรื่องนั้นอ่ะผมอยากให้พี่ภูมิเลียก่อน
เฮ้ย เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือผัดไก่ก่อนจะกิน
ต้องเลียเหรอ
โอ้ยแย่
ต้องเลียก่อนต้องเลียก่อน
มึงสูตรไหนเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ย
โอ้โห
แจ๊ะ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 โอ้ต้องทำ
เหมือนเหมือนเปิดรสชาติลิ้น
ตอม ตอมรับลิ้น
เปิดต้น
ตอบรับรสตอบรับรส
ตอมรับรส
ตอบรับรสตอบรับลิ้นนะ
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องเรื่องเรื่องสมัยพี่ภูมิทำรายการมาแล้ว
อืม
อืม
ถามหน่อยว่าอ่าตอนเนี้ยที่พี่มาทำ
อืม
YouTube ความรู้สึกมันแตกต่างจากสมัยก่อนเราทำงานประจำยังไงบ้างพี่
โอ้ พันเปอร์เซ็นต์คือพี่ไม่ได้รับงานในวงการบันเทิงมาสามปีแล้ว
ครับ
อันนี้คือขอบอกนะครับ organizer ที่โทรมาแล้วเฮ้ย
อืม
รับงานแล้วแล้วพี่บอกว่าเออพอดีติดงานต่างจังหวัดคือกูไม่รับหรอกเออไม่รับไม่ไม่รับมาแล้ว
ครับ ครับครับ อ๋ออ๋ออ๋อ
อยู่ต่างจังหวัด
รู้สึกว่ามันได้ freedom เยอะเชื่อไหมว่าพี่อยู่ในวงการมา ยี่สิบ ปีนะ
ครับ
อืม
ไม่มีใครเคยชอบเรารู้สึกดีกับเราคนที่รู้จักพี่ส่วนใหญ่จะรู้จักจากดราม่าทุกอย่างที่บอกว่า
ครับ
อืมอืม
เออเออเออ
สื่อ
อืมอืม
เออเออ
มันเอาไปสร้างกันเยอะแยะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
มากมาย เราเป็นคนธรรมดาธรรมดาเราไม่ใช่คนเหี้ยที่
ครับ ครับ
อืมอืม
ทุกคนรู้จักหรอกสื่อเขาขายเราได้ในทางไหนเขาก็จะขายเราทางนั้น
อืม อืม
แต่ว่าพอเรามาทำรายการเนี้ย
ครับ
คนเริ่มรู้จักเราในสิ่งเราเป็นจริงๆอ่ะ
ตัวตนเรา
อืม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 ชัด
ใช่แล้วรู้สึกเฮ้ยทำไม
ตัวตนเรา ทุกคนมันมันมีด้านทั้งมีก็เรียกอะไรแต่เราเป็นคนตรงอ่ะเราพูดเราเราสื่อสารตรงๆ
อืม ใช่
เราสื่อสารตรงๆแต่บางบางคนอ่ะเขาไม่ได้เปิดเปิด
อืมอืม
อืม
เปิดโหมดลับที่มันเหมือนเรา
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ถูกไหมแต่บางคนเปิดลับได้เขาก็เออเขาชื่นชอบเรา
ครับ ใช่
อืมอืมอืม
ใช่
ก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยพอมันมาเป็นตรงนี้ปุ๊บ
อืม
โซเชียลปุ๊บเราสามารถเป็นตัวได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ มีคนที่รักเรานี่คือ แค่นี้แหละคือพี่พอละพี่ไม่ต้องการเงินตรงนี้ไม่ต้องการที่อะไรคือ
ครับ อืม
ต้องการแค่อยากจะนำเสนอไลฟ์สไตล์ของตัวเรา
ตัวตน
ครับ
ตรงนั้นแล้วก็ขอให้มีคนดูแค่พอแค่นั้นก็พอละถ้าวันหนึ่งคนไม่ดูก็เลิกก็แค่นั้นเลย
อืม
แสดงตัวตนของเราเนาะ
ครับ
ใช่ครับใช่
ซึ่งมันมันใกล้เคียงกับที่ เอฟ ซี ที่เขาบอกว่าอยากให้เรามาเจอกันเพราะว่า
คุณก็เป็นเหมือนกันเออ
ใช่มันก็
อืมอืม
คุณเหมือนกัน
คือมันคือตัวตนของผมแต่มันก็โชคดีว่าดูแล้วเรานำเสนอความสุข
อืมอืม ครับ
อืม
เรามีความสุขเราก็นำเสนอออกไป
อ่
ครับ
ช่องทางแบบเนี้ยเราไม่ไม่ได้ค่อยแชร์ความเศร้าออกไปนะแต่ก็คือ
า เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรนะ
อืมใช่ใช่
ไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเขาชื่นชอบในความเป็นตัวตนของเราเราเรารู้สึกว่า happy มากกว่า
อืมอืม อืมอืม
ใช่
ถ้าถามว่าช่อง YouTube เนี่ย
อืม
ผมก็ทำมากันแค่สักสองสามปีนะ
ครับ
สามปีแล้ว
สามปีแต่รู้สึกว่าสามปีนี้อ่ะก็มีความสุขนะ
ครับ
เออ
ก็มีความสุขนะ
ใช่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 
ใช่ใช่ที่สุด
เนาะ
เราสามารถที่จะ
ที่สุดที่สุด
control อะไรก็ได้ที่
อืม
อืม
มันที่มันเราที่เวลาเรารับงานมันทำไม่ได้พี่
ใช่ ใช่คำนี้คือสำคัญมากนะ
อืม
เพราะว่าอย่างคนมองว่าดีเจภูมิอ่ะเฮ้ย
ครับ
เป็นเพลย์บอยเป็น bad boy เป็น
อืม
อืม
สมัยตอนแรกเป็นเด็กอ่ะคือผู้ใหญ่หยิบยื่นโอกาสอ่ะคือเราต้องทำหมดเลย
อืม ครับ อืม
เฮ้ยไอ้ภูมิมึงจัดดีเจภูมิ bad boy party ครับครับผมต้องทำ
อืมอืมเรื่อง character ไง character
มันเป็นภาพที่เขาวางไว้ให้เรา
ใช่แล้วพอไปหน้างานปุ๊บรายการนี้โปรดิวเซอร์มาละเฮ้ยกูอยากให้มันเป็นอย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
the creative มาละกูอยากให้เป็นอย่างนี้
อ่า
เดี๋ยวเจ้าของรายการกูอยากให้เป็น
อืม เหนือการควบคุม
อืม
ใช่เราเราไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าเฮ้ย
เหนือการควบคุมด้วยตัวเราเอง
อืม
เราเป็นใครเรานำเสนออะไร มันมันไม่เคยมีตรงนั้นเลยผมก็เคารพคุณมากที่ว่า
อืม อืม อืม
เฮ้ยจากแบบพระเอกตัว top top ของประเทศแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบลูกทุ่งอย่างนี้แล้วคุณก็มีความสุขแล้วคุณคุณทำให้หลายๆคนเนี่ยเขารู้สึกดีใจกับชีวิตเขานะทุกอย่างที่มีมูลค่ามันเกิดมาจากธรรมชาติหมดเลยไ
ครับ <chuckles> เออ อืม
จากดินจากน้ำนะนะจากดินจากน้ำนะ
อ้ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
อืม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 
ไอเนี่ยวันหนึ่งอะสมมติว่าโควิดหรือสงครามเกิดขึ้นอะ
ครับ
มันมีค่าอะไร
อ่า
รถซุปเปอร์คาร์มีค่าอะไร
ลองลองตุ๋นตุ๋นต้มต้ม
อืม
ไม่ได้แดกไม่ได้ใช่
นานๆไม่เปื่อยต้มต้มนานๆไม่เปื่อย
<laughs>
อย่างพี่น้ำอยู่ที่เนี่ยคุณมีกินมีใช้ตลอดแล้วก็
อืม อืม
อืม
มันอบอุ่นและสวยงามมาก
ครับ
อืม
คุณคือที่สุดนะผมว่าคุณเป็นอินฟลู
ครับ
อืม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 
เอนเซอร์ที่ ทำให้หลายๆคนแบบรู้สึกเบากับตัวเองได้สุด
อืม
ครับ
เออ
ยอดสุดยอด
ต้องบอกว่าพี่ภูมินี่ผ่านดราม่าผ่านอะไรมาเยอะนะ
ใช่ครับ
เยอะ
พี่รับมือกับมันยังไงตอนนั้นนะ
คือดราม่าเนี่ยบอกเลยเลยว่าพี่ค่อนข้างมั่นใจว่าพี่เป็นเบอร์หนึ่งประเทศไทย
แต่คือแต่คือดราม่าของพี่อ่ะแต่พี่ก็ยังคงยืน
<laughs> เออ
character ตัวเอง
เออเออ
ยืนตัวตนยัง
เออเออ
ใช่
สามารถยืนยืนตัวตนของตัวเองได้
เออเออพี่พี่
ใช่
ใช้วิธียังไงใช้วิธีไง
เออรับมือยังไงพี่
คืออย่างแรกเลย
ยืนตัวตนตัวเองได้
ครับ
ตอนแรกๆคือเราแบบหวั่นไหวมากแล้ว
อืม
เราไม่เข้าใจแล้วเราก็เกิดอารมณ์เราพยายามที่จะสู้ต่อต้านทุกอย่างแต่ตอนนั้นเรารู้เลยว่าถ้าเกิดเกิดเจอดราม่าปุ๊บนะดราม่านี่คือเราทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือทำที่มันผิดจริงๆศีลธรรมจริงๆไหม
อืมอืม อืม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  ครับครับ
ขอโทษนะ
ใช่ซึ่งส่วนใหญ่และร้อยทั้งร้อยนะคุณไปไล่ดูดราม่าทุกอย่างเลยนะ
ครับครับ
อืม
พี่ไม่เคยทำอะไรผิดกฎหมายหรือศีลธรรม
อืม อืม
มันอาจจะมีบางอ่ะโอเคมันมีอันที่มันผิดกฎหมายแล้วก็ออกมาเรา
บ้างบ้าง
อืมอืม
เราทำโดยที่ไอ้คำเนี้ยทุกคนอาจจะน่าเบื่อจริงคือ
ครับ
รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยคือ
อือฮึ
เด็กโง่ๆคนหนึ่งที่แบบ
อืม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 
อือฮึ
อาจจะไปเช่าเรือตกปลา มีไตพาไปแล้วเขาพาไปเลยที่ไหนที่เราไม่รู้
อ่
อือฮึ
ถูกไหมเออมัน
า
อือฮึ
จะเป็นเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆโง่ๆอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ว่าทุกวันนี้คือเรารู้แล้วว่าเฮ้ยโอเคทุกอย่างเราทำเนี่ย
ครับ
เราพยายามทำตัวเองให้ดีที่สุดรอบคอบที่สุดสื่อมันอยู่ทุกที่แล้ว
อืม
ถ้าเกิดว่าเราทำแล้วมันเป็นดราม่าขึ้นมาเจตนาไปทำร้ายใครไหม
อืม
อืม
คดโกงไหมทำผิดกฎหมายไหมถ้ามันไม่มีคือพี่ไม่กลัวเลย
อืม
โอเค
อืม
ไม่กลัวเลยเวลาที่มีดราม่า
ครับ
เราจะได้ยินคอมเมนต์ทุกคนจะบอกว่าเฮ้ยนี่คือ freedom of speech หรือว่าเสรีในการพูด
อืม
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีเส้นบางๆระหว่างเสรีในการพูดกับคำว่าบูลลี่นะ
ถูกต้อง
อืมอืมอืม
ใช่
ถูกต้อง
อืม
แล้วมันก็มีหลายๆคนที่บอกว่าวันนี้เขาอาจจะแบบท้อมากเหนื่อยมากแล้ว
อืม
การที่แค่เราไปคอมเมนต์ด่าว่าด้อยค่า
ใช่
อืม
เขาจะฆ่าตัวตายก็ได้นะเพราะ
ถูกต้องมันง่ายมากที่เราจะไป complain ใครเนี่ยแต่มันไม่มีบรรทัดฐานจริงๆนะพี่
ใช่ ใช่ กรุณาระมัดระวังกับคำพูดจา
ใช่แต่ เขาแม่งด่ายันโคตรเง่าสักหลาดเราเลยนะ
เออ
ใช่
ถูกต้องป่ะ
แต่ชาวเน็ตใจเย็นนะครับอันนี้เรา
ไม่ไม่ไม่แต่คือแต่ผมแค่แค่วิเคราะห์เปรียบเทียบเฉยๆ
เราเราแค่วิเคราะห์ เออวิเคราะห์อืม
คือแผลเราโดนมีดกรีดเนี่ย
ครับ
สักพักมันหายแบบ
อ่า
คำพูดของคุณบางทีเนี่ยเป็นสิบปียี่สิบปี
ใช่ใช่
มันเข้าไปอยู่
มันไม่หาย
ใช่
ในใจ
เพราะก็กรุณาระมัดระวังนิดนึงนะกับคำพูด
ใช่มันจำไปแล้วนะพี่เนาะ
ก็เราพวกเราเองเนี่ยในด้วยความเป็นยูทูบเบอร์
อืมใช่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  ครับ
แล้วก็ทำรายการแบบช่องใน YouTube และแฟนเพจของเรา
ครับ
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 ฮะเราก็พยายามจะระวังแบบเต็มที่เหมือนกันก็ไม่อยากจะทำให้ทำร้ายจิตใจใครอยากจะส่งเสริมด้วย
อืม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  ครับครับ
ใช่
อยากจะส่งเสริมให้ใจคุณฟูขึ้น
ใช่
อืมอืม
อยากให้ใจคุณฟู
อืม
เกิดแรงบันดาลใจแต่บางครั้งต้องขออภัยผ่านผ่านคลิปนี้นะว่าขออภัยด้วยที่บางครั้งอาจจะไปกระทบใจใคร
อืม ครับ
ใช่
อืม
แต่ผมเชื่อว่าจุดมุ่งหมายของพวกเราเนี่ยจริงๆเราอยากทำให้ทุกคนใจฟูและมีแรง
จริงๆจริงๆ โอ้
ใช่
บันดาลใจ
เจตนา
ถูกต้องถูกต้อง
เจตนาของเราเป็นอย่างนั้น
ถูกต้อง
ดราม่าส้มตำ
อืมอืม
อืม
เมลเบิร์นหกร้อยบาทจิ้มจุ่มพัน
อืม อืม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 
คือพี่อยากให้แบบชาวบ้านที่เขาวันนี้ต้องมากินส้มตำแล้วเขาโอ้โหทำไมฉันต้องกินส้มตำทุกวันเฮ้ย
ครับ
สิ่งที่คุณกินเนี่ย
อ่า
ต่างประเทศเนี่ยโอ้โห
ที่อื่นก็แม่งแพงมากนะที่แม่งแพง
มันมีมูลค่านะ
เออเขาต่อคิวกันกินนะ
มากนะ
อืมอืม
อืม
บรรยากาศร้านที่คุณกินเนี่ยโอ้โหที่นู่นคือคนต่อคิวเป็นชั่วโมงคืออยากแบบอยากให้เขารู้สึกดีกับสิ่งที่เขาเห็นน่ะ
อืม อืม อันเนี้ย ผม เออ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 ผมเข้าใจเจตนารมณ์พี่เลยเว้ย
ใช่
ผมอ่านผมจะเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงแบบเป็นเป็นประเด็นได้นะแต่ว่าก็ไม่เป็นไรมาเร็วไปเร็วนี่นะโอเคเป็นกำลังใจให้พี่ภูมิด้วย
ใช่
ขอบคุณครับครับ
แล้วคิดว่าวิถีของช่องพี่ภูมิเนี่ยในวิถีต่อไปพี่พี่ภูมิแบบนำเสนอจุดหลักๆคืออะไรยังไง
อืม อืม
คือมัน
ที่ความตั้งใจหลักเลยของ
มันตลกมากเลยนะ
ครับ
อืม
คือของพี่คืออยากจะเปิดโลกให้คุณผู้ชมเออ
ครับ
อืม
ไปต่างประเทศไม่ดูนู่นนี่แต่ว่าสุดท้ายพอเราไปปุ๊บคือทุก
ครับ
กลายเป็นดราม่าซะแล้ว
คนไม่ชอบเลยทุกคนอยากแบบว่าให้มันบ้านที่สุด
อืม
อยู่กับแบบเออแบบกลับมาติดดินสุดแล้วพี่ก็ชอบตรงนี้
อ่า
ก็ในอนาคตก็อยากจะนำเสนอชูความแบบติดดินความเป็นชาวบ้านความสวยงามของวิถี
ครับครับ
ความพึ่งพาตัวเองของชาวบ้าน่นะนะ
ใช
อืม
อยากจะช่วยเหลือคนให้มากขึ้นด้วยในปีปีปีเอ่อปีต่อต่อ
อ่าอ่าอ่า
ต่อไป
ไปใช่
ครับครับ
ต่อไป
แล้วก็คงจะแบบติดดินลงลง
อืม
ลงลึก
เออลงลึกลึก
ลงลึกแล้วก็เหมือนเหมือนจะสร้างสร้างอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน
ถูกต้องครับอยากจะให้ความรู้อยากให้เป็น
อืม
case study ว่าเฮ้ยเราเลี้ยงไก่ไงเราทำเป็นระบบไงเ
อืม
อ่า
ราถึงจะหาเงินได้
ครับ
อืม
เราเลี้ยงควายไงทำระบบไงถึงหาเงินได้
อืมครับ
อ่า
ก็อยากจะเผยแพร่เรื่องพวกนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้ำพี่แจ็คด้วยแบบ
ครับ โอ้ครับยินดี
ครับ
ทำเรื่องพวกนี้ให้คนมีความรู้
อืม ครับ
ที่คนอยากให้เจอกันเพราะว่าเคมีเราตรงกัน
ครับ
อืม
และทิศทางในในการที่เราจะนำเสนอเนี่ยมันคล้ายกันคืออยาก
อืม
ครับ
ให้ทุกคนเนี่ยกลับมาอยู่ที่พื้นบ้านของตัวเราเองแล้วก็พึ่งพาตัวเองได้
อืม อืม
สิ่งที่พี่ภูมิพูดน่ะ
ครับ
ผมอ่ะผม get หมดเลยผม get หมดเลยแล้วก็
อ่า เพราะเรามันทางเดียวกัน
<laughs> ใช่มัน
ใช่
ครับ
ทางเดียวกัน
อืม
แล้วก็คือถือวันนี้เป็นการสนองสนองความต้องการสำหรับ
เอฟ ซี ของเรา
เอฟซี ของเราที่ได้มานั่งเจอกันได้ทานอาหารบ้านๆ
ครับ อืม
แล้วก็ได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนผมเชื่อว่ามันมีเหมือนแบบ mindset เราใกล้เคียงกัน
อืม
อ่า
แล้วก็มีความจุดมุ่งหมายใกล้เคียงกัน
เอาเป็นว่าวันนี้พี่มาเยือนผม
ครับ
อือฮึ
วันหน้าผมจะไปเยือนพี่
มาเลยครับผม
อ่า
ต้องไปที่
มาเลยครับ
ไร่จิตภักดี
โอ้
มาเลยครับคุณต้องการอะไรคุณบอกผมเลยคุณพูดผ่านรายการผมจะจัดให้หมดเลยคุณอยากได้หมอลำอยากได้อะไรคุณบอกมาเลยผมจะจัดให้หมดเลย
อ่า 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 อ่า
เขากินสนุกคือบรรยากาศเนี่ยคือบรรยากาศอีสานเนี่ย
อ่า
ครับ
มันมีมนต์เสน่ห์อย่างหนึ่ง
ครับ
ทั้งดนตรี
อ่า
ทั้งคนทั้งบรรยากาศท้องทุ่งเนี่ยมันองค์ประกอบที่แบบ
ครับ อ่า เอ้ย
มันมันองค์ประกอบ
ชาวบ้านจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวมีโอกาสจะต้องไปเยี่ยมเยียนต้องขออนุญาตนะครับต้องขอขอบคุณพี่
ไปเยี่ยมเยียนครับ
เมื่อ
อ่
ภูมิ
ไหร่ก็ได้ไปนะพี่แจ็ค
าครับ
ยินดียินดีครับ
ได้ครับ
ยินดีครับพี่
จะขออนุญาตแบบว่าดูแล take care แบบดีที่สุดเลย
ครับพี่โอ้โห
โอ้แค่แค่อย่างเงี้ยพอแล้วครับผมมันคนบ้านๆ
เออ เออเออ
วันนี้นะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์
ครับ ครับ
กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้กับช่องเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามช่องพี่ภูมิด้วยช่องอะไรนะ
ครับ โอ
คุณครับ
้
ครับพี่
ผมดีเจภูมิครับก็คือคนหัวครัวนั่นแหละ
อ่า
แล้วก็ เอฟ ซี ของคนหัวครัวก็ขออนุญาตนะครับผมมาถล่มไลค์กับเพจนี้เลยนะครับทั้ง
ขอบคุณมากครับ
ด้วยกันทั้งคู่
เพจทั้ง YouTube ของ
ขอบคุณมากครับ
พี่น้ำพี่แจ็คนะครับผมนี่คือที่สุดแล้วของคนรุ่นใหม่ที่
ครับ ครับ
ครับ
พยายามที่จะเปลี่ยนโอ้ยเหี้ยของดีมาเปลี่ยนแปลง
เอ้า
โอ้โห
สังคมในทางที่ดีขึ้น
มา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 
เอามีมาเพิ่ม ของดีมันนะ
เอ้า ก่อนจากกันไปเราจะมี
ปลาเค็มสักนิดนึง
ปลาเค็มของเพื่อนผมอาจารย์
เพื่อนผม
ครับผม
เบียร์นะครับ
โอ้
นี่ฉีกกินได้เลยครับนี่
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ้าใครติดใจผมจะแปะไว้ที่เพจช่องทางการติดต่อ
อ่ามีช่องติดตาม
อ่า
โอ้ร้อนร้อนเลยร้อนร้อนอู้เหี้ย
รอรอ
โอ้ ไม่ใช่เฮียครับปลาดุกครับปลาดุกครับปลาดุกครับ
โอ้ตอนนี้ปลาดุกเลยครับ
ปลาดุกครับปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาเค็มของอาจารย์เบียร์
โอ้เนื้อทองทองเลยนะ
ครับ อือหือ เป็นไง
หืม ร้อน
แต่กรอบเสียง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 กรอบดังกรวบเลยเมื่อกี้นี้
มัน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 กับปลาอื่นนะ
ครับครับครับ
ปลาดุกนี่คือเขามีความมันมีความฉ่ำ
ใช่
ครับ
โอ้โหแปลกสุดยอดนี้
ใช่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  สุดยอดแล้ว
ของพวกผมเองของพวกผมเอง
ใครไม่เคยลองนะถ้าไม่อร่อยเอาตีมาถีบหน้ากูได้เลย
อ้าว อ่า
ครับผมรับประกันผมรับประกันอร่อย
โอเค
พูดอย่างนี้ทุกครั้งตีหน้าถึงเป็นอย่างนี้อ่ะ
อร่อยอร่อย ถีบยังไงก็ขอให้ขอให้ถีบแบบใส่รองเท้าคู่นี้มาถีบแล้วกันน้
โอ
รองรองเท้าของใครพี่
ะ
เคเคครับเคขอบคุณครับครับ
เคเอส เค ของพี่ภูมินั่นเอง
ขอบคุณครับ
แพงไหมพี่แพงไหม
เอ่อแพงครับแพงไม่ต้องซื้อ
เอ้ยเอาราคาราคา
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับอย่าเรียก
พันกว่าบาท
จะมาถีบหน้านะก็ต้องใส่รองเท้าแบบนี้มาด้วยนะโอเค
เออ เออ
บ๊าย
ขอบคุณ
โอเคเจอ
บา
ครับ
กันบ๊ายบ
ย
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
าย
แต่รายการนี้ให้ความรู้นะ
อืม
ให้ความรู้สำหรับคนหลังเร็วอะครับสำหรับคนที่หลังเร็ว
ปรึก ปรึกษาแน่
อืม
ใช่อันนี้พูดตรงๆเลยนะคุณหมอเคยบอกเวลาที่เราอยู่นะครับคุณผู้ชมทางบ้าน
อ่ะ
และ
สเลฟ
อ๋อ
ร่วมรักร่วมรัก
อ๋อ
อ่า
ร่วมรักร่วมรัก
ตอนนี้เรากำลังร่วมรักอยู่
อ่าร่วมแล้ว
ร่วมรัก
แล้วเราใกล้ที่จะถึงจุดสุดยอดแล้วเนี่ย
อ่า
ให้ชักออกมาครับผม
อ่า
ชักออกมาข้างนอก
แล้วก็บีบหัวครับมีอย่างโง่บีบตรงนี้เลยครับ
เออเดี๋ยวเพื่อนผมก็ทำงี้ไปบีบหัวผู้หญิง
บีบ ไม่ได้
ไม่ใช่